สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตรเลขวิ่งล่างนะครับสองสูตรมาฝากกันนะครับ ก็จะมีวิ่งล่างสองตัวหนึ่งสูตรนะครับแล้วก็วิ่งล่างตัวเดียวหนึ่งสูตรนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้นะครับ ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ หรือการตัดสินใจก็ย้ำอยู่เสมอนะครับขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ เพราะว่าสูตรก็ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตนี่ก็ต้องลุ้นนะครับก็ย้ำกันอยู่เสมอนะครับ ถ้า คิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เดี๋ยวเรามาดูสูตรวิ่งล่างสองตัวก่อนนะครับสถิติ เข้ามาจากงวดที่ออกหนึ่งสี่นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่เข้ามาหกงวดนะครับ ก็ยังไม่เยอะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสูตรที่เข้ามายาวๆ วันหนึ่งมันก็ต้องหลุดนะครับสูตรใหม่ๆก็อาจจะเข้าต่อ เดินยาวก็ได้ครับก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เรามาดูนะครับสูตรวิ่งล่างสองตัวสูตรนี้งวดแรกนะครับ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ ได้เลขสี่เพิ่มหนึ่งแต้มนะครับหรือว่าบวกหนึ่งนะครับสองตัวนะครับสูตรนี้ไม่ปักหลักนะครับ สี่กับห้ากับผลรางวัลที่ออกหนึ่ง สี่นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับได้แปดกับเก้ากับผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดเพิ่มหนึ่งได้เลขแปดนะครับเจ็ดกับแปดกับผลรางวัลที่ออกแปดห้า ตัวที่เข้ามาคือเลขแปด ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดเพิ่มหนึ่งได้เลขแปดนะครับเจ็ดกับแปดผลรางวัลที่ออกแปดเก้า ตัวที่เข้ามาคือเลขแปด ศูนย์บวกห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งเพิ่มหนึ่งได้เลขสองนะครับ ผลรางวัลที่ออกหกหนึ่ง ตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง ของงวดที่ผ่านมานะครับสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์ เพิ่มหนึ่งได้หนึ่งนะครับ กับรางวัลที่ออกศูนย์เก้า ตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติที่ผ่านมานะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับมาไม่มาไม่มีใครรู้นะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ผมก็คิดหาวิธีเอามาฝากเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง เพิ่มหนึ่งแต้มนะครับได้เลขสาม สองกับสามจะมีมาไหมสิบหก กพ หกเจ็ดนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักสิบเลขหน้า ครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ สามตัวหน้าสามตัวท้ายให้ดูตามถ่ายทอดสดนะครับถ้าไปดูตามใบตรวจนี่ตำแหน่งอาจจะสลับกันนะครับ เวลาเอามาคิดคำนวณมันก็จะไม่ตรงกันนะครับ หรือว่าบางท่านก็เปิดขึ้นมาก็เลื่อนไปดูท้ายปุ๊บเลย พอดูท้ายเสร็จก็บอกว่าไม่ได้บอกสูตรแน่จริงก็บอกสูตรมาสิ จริงๆผมบอกทุกครั้งนะครับสูตร สูตรที่สองนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับจะมาไหมสูตรนี้ สูตรนี้งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกสี่สี่นะครับ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ สี่ตัวเดียวนะครับ กับผลรางวัลที่ออกสี่สี่นะครับ งวดที่สองไม่ผิดนะครับได้เลขเก้านะครับผลรางวัลที่ออกหกสาม หลังจากที่ผิดก็เข้ามานะครับต่อเนื่อง งวดต่อมานะครับสามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับกับผลรางวัลที่ออกหนึ่งสี่ เลขหนึ่งนะครับ เข้ามาที่หลักสิบ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า กับผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่ง เก้าตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามาที่หลักสิบ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า กับผลรางวัลที่ออกแปดห้านะครับเลขห้าเข้ามาที่หลักหน่วย ห้าบวกศูนย์บวกสี่เป็นเก้านะครับ เก้าตัวเดียวเพียวๆนะครับกับผลรางวัลที่ออกแปดเก้า เลขเก้าเข้ามาที่หลักหน่วย เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออกหกหนึ่ง เลขหนึ่งเข้ามาที่ หลักหน่วย ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ได้เลขศูนย์นะครับศูนย์ตัวเดียวเพียวๆกับผลรางวัลที่ออก ศูนย์เก้านะครับงวดที่ผ่านมาเลขศูนย์ เข้ามาที่หลักสิบนะครับ สถิตินะครับหลังจากที่ผิดนะครับเข้ามาหนึ่งงวดแล้วก็ผิดหลังจากที่ผิดนะครับก็เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหกงวดติด ของงวดนี้เราลองมาลุ้นดูนะครับว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับมันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ จะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับสิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสอง ได้เลขสองตัวเดียวนะครับสองตัวเดียวเพียวๆสิบหก ก พ หกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับสองตัวนี้ หรือจะไม่มานะครับไม่มีใครรู้นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักหน่วยล่างหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ สถิติก็ เข้ามา ทั้งหมดแปดงวดมีผิดหนึ่งงวดนะครับงวดแรกเข้ามางวดที่สองหลุดหลังจากที่หลุดก็เข้ามาต่อเนื่องหกงวดนะครับ งวดนี้งวดแรกที่เราจะมาลุ้นกันนะครับที่ลงให้ดูนะครับ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ มาไม่มานะครับ เดี๋ยวจะรวบรวมสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อว่า ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วบอกว่าสูตรเยอะนะครับไม่รู้จะเอาตัวไหนนะครับ ก็สุดท้ายก็จะมารวบรวมสรุปให้ดูอีกเช่นเคยนะครับทุกครั้งนะครับก็จะสรุปนะครับ ส่วนจะสรุปผิดสรุปถูกอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับไม่เคยฟันธงนะครับว่า มาชัวร์มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรไม่มีความแน่นอนนะครับตัวเลขมันเป็นไปได้หมดนะครับ ส่วนตัวก็ไม่เคยการันตีไม่เคยฟันธงนะครับให้พิจารณาเอานะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ และผมก็จะยึดตามที่ผมสรุปนะครับถ้าผมสรุปผิดก็ถือว่าผิดนะครับถ้าสรุปเข้าก็ถือว่าถูกนะครับก็เพราะว่าเข้านะครับ ส่วนสูตรที่นำมาลงนะครับมันก็ต้องมีสูตรที่เข้าสูตรที่หลุดนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนจะสูตรที่เข้าจะเอามาเคลมมาการันตีว่าเออตัวเองให้ถูกให้เข้าไม่ใช่ครับไม่เคยนะครับ จะยึดตามที่สรุปนะครับถ้าสรุปเข้าก็ถือว่าเข้านะครับสรุปผิดก็บอกว่าผิดนะครับก็คือหลุดก็คือไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับ ส่วนสูตรที่เข้าเราก็เอามาเป็นแนวทางต่อในงวดต่อไปนะครับสูตรไหนผิดเราก็พักไปนะครับตามนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ